เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอะไร บางอย่าง ครับในสวนเรา เพิ่งเห็นครับเพิ่งเห็น นี่อะไรครับ จริงๆต้นกล้วยมันมันมัน มันล้มแล้วก็โดนโค่นไปแล้ว นะครับ แล้วทีเนี้ยอยู่ๆมันก็ งอกขึ้นมาแบบนี้ งอกขึ้นมาจากต้นที่มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็ไปแล้วตายหมดเลยทุกต้น แต่มันมีต้นเดียวเนี่ย ที่มันงอกขึ้นมา ซึ่งมันไม่ได้งอกขึ้นมา เป็นลำต้น แต่มันดันเป็น นี่เลยครับ เป็นอันนี้เลย ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดเจนไหม นี่ครับนี่ครับ อันนี้คือ ปลีกล้วยนะครับ ปลีกล้วย เนี่ย ออกมาอย่างเงี้ย ออกมาจากต้นแบบนี้ ก็เลยงงว่า เป็นไปได้ยังไง อ๋อ เพิ่งเคยเห็น